สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเป้าวันนี้ลาเป้ามาจากกลางอ่าวไทยเลยนะฮะก็เหมือนเดิมครับเหมือนทุกวันครับที่เราจะฟุตบอลสามคู่เอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้เดี๋ยวนี้สามคู่ผมเลือกมาจากยูโรปาลีกรอบคัดเลือกทั้งสามคู่เลยนะครับเดี๋ยวคู่แรกไปที่เวลาสี่ทุ่มตรงครับเราไปที่นอร์เวย์กันก่อนไปดูโบโดกริมครับทีมจ่าฝูงจากนอร์เวย์นะฮะจะเปิดบ้านเจอกับทางคาโนซากิริสทีมอันดับสามจากลิทัวเนียครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ โบโดกริมชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้ใครนะครับล่าสุดเล่นในลีกเอาชนะสตาร์กมาหกประตูต่อศูนย์อย่างโหดเลยนะฮะส่วนทางคาโน่เนี่ยชนะสามแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะปาเนเวซิสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกของพวกเขานะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโบโดกริมเนี่ยเกมรุกก็จะพึ่งพาไปทางแพทริกเบิร์กกับทางวิกตอร์โบนิฟาเซ่นะครับส่วนทางคาโน่เนี่ยจะมีทางเอมานูเอลเดวิสกับทางฟิลิปโอเตเล่ครับคือต้องบอกว่าโบโดกริมกำลังฟอร์มโหดจัดเลยนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยชนะเฉพาะการเล่นในบ้านเจ็ดเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะคู่แข่งเจ็ดเกมรวดเลยต้องมาเจอกับทางคาโน ซากิริสที่เก่งมากในลีกตัวเองนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่า เจองานหนักมากครับต้องมาเจอโบโดกริมที่กำลัง top form เป็นรองเยอะครับผมมองว่าไม่น่าจะรอดครับผมมองว่าโบโดกริมจะเปิดบ้านเอาชนะคาโนซากิริสไปไม่ยากครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองมาที่เวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูอาร์โฮสครับทีมจากลีกเดนมาร์กนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฮอนก้าจากฟินแลนด์โดยไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอาฮุสเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอทางซังเปาลีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางฮอนก้าเนี่ยชนะสามเสมอสองครับล่าสุดเอาชนะ เอช เจ เค ไซนโยนมาสองประตูต่อศูนย์ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ อาฮุสเนี่ยวันนี้ตรงกลางจะปั้นเกมโดยทางมุสตาฟาบาตูโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแพทริกมอร์เกนเซนนะครับส่วนทางฮอนก้าเนี่ยจะมีทางลูคัสคาฟมันครับยืนคู่กับทางชองมารีดองกูนะฮะก็ต้องบอกว่าอาฮุสชื่อชั้นดีกว่าครับแต่ว่าวันนี้จะประมาทไม่ได้เพราะว่าฮอนก้าเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มดีมากๆนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดเกมลีกในลีกฟินแลนด์ของพวกเขาเนี่ยไม่มีแพ้ใครเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่า ประสบการณ์ในการเล่นเกมยุโรปของอาฮุสเนี่ยไม่ค่อยจะมีเยอะซะด้วยนะเพิ่งลงเล่นไปครั้งเดียววันนี้ผมมองว่าเจ้ากันเสมอกันเนี่ยโอ้โหยุติธรรมที่สุดครับผมมองคู่นี้จะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่โรมาเนียกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งเราไปดูสเตโอบูคาเรสต์ครับทีมจ่าฝูงยักษ์ใหญ่จากทางโรมาเนียเนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับทางชีรัก สโมสรที่มาจากอาร์เมเนียนะฮะโดยคู่นี้ไม่เจอไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับสเตโอบูคาเรสต์เนี่ยชนะสามแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะอัสตรามาสามประตูต่อศูนย์ส่วนทางชีริกชีรักเนี่ยนะฮะชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางโนอาชื่อคุ้นๆนะฮะเหมือนอยู่แถวเอกมัยครับสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับสเตโอบูคาเรสต์เนี่ยตรงกลางจะมีทางเดนิสมันกับทางฟลอรินทานาเซ่นะฮะยืนเป็นหน้าเป้าส่วนทางชีรักเนี่ยจะมีทางอามานอัสลันยานกับทางโมริโกเน่ครับเป็นตัว ความหวังในการลุ้นประตูครับ คุณต้องบอกสเตลบูคาเรสต์เป็นเจ้าประจำในบอลรายการนี้นะครับ ประสบการณ์ค่อนข้างจะสูง แล้วพวกเขาในเวลาเล่นในบ้านเนี่ย จะแข็งแกร่งดุดันขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ ต้องมาเจอกับทางชีรักที่ฟอร์มหลุดไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดแล้วครับ ดูแล้วไม่น่าจะเอาอยู่ครับ ผมมองว่าสเตลบูคาเรสต์ข้ามแน่ๆฮะ คุณผู้ชมครับ ผมมองว่าวันนี้สเตลบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเอาชนะชีรักไป สี่ ประตูต่อหนึ่งสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับ คู่แรกครับโบโดกริมครับจะเปิดบ้านเอาชนะคาโนซอกริสไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองอาร์ฮุสเนี่ยจะเสมอกับทางฮอนก้าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายครับสเตลบูคาเรสต์เนี่ยจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะชีรัก สี่ ประตูต่อ หนึ่ง สบายๆครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ อยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันเลยก็ add ไลน์มาที่แลดลิชขีดลิชนะครับขึ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับ วันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับ ดูฟุตบอลให้สนุกกันทุกคนโชคดี แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ มาลุ้นกันว่าผมจะไปล่าเป้าที่ไหน วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ